ถ้าคุณเหนื่อยล้าขอให้รู้ว่าเราก็เหนื่อย ถ้าคุณผิดหวังขอให้คุณรู้ว่ายังมีพลังใจดีๆบนโลกใบนี้มากมายที่จะพร้อมเป็นพลังใจพลังบวกให้กับคุณและทุกๆคน ถ้าคุณเจอปัญหาอุปสรรคใดๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าบั่นทอนจิตใจ ขอให้คุณอย่าสิ้นหวัง อย่าหมดพลัง พลังใจสำคัญ ถ้าหากเราให้กำลังใจตัวเองไม่ได้ ใครก็ช่วยเราไม่ได้ ถ้าหากเราให้กำลังใจตัวเองได้ ทุกคนเชื่อว่าเมื่อมาพบเจอ ก็จะส่งพลังใจดีๆ ส่งพลังบวกให้คุณเช่นกัน ปี 66 ปีนี้ใจดีกับเราหน่อยนะ ปี 67 ปีนี้ใจดีกับเราหน่อยนะ ส่งท้าย 66 ต้อนรับ 67 ขอให้เราพบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้มีความสุขเพื่อนๆก็เช่นกัน ขอให้เพื่อนๆทุกๆคน พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความสุขและมีชีวิตที่สดใสดังดอกไม้ที่นิชานำมาให้ชมวันนี้ อะไรเกิดขึ้นแล้วแก้ไขมาได้ เราอย่าจมอยู่กับมัน อะไรที่เกิดขึ้นแล้วแก้ไขได้ ค่อยๆทำอย่างมีสติ ไม่มีอะไรบนโลกใบนี้ที่จะเหนี่ยวรั้งคนเราให้อยู่กับที่ ก้าวข้ามผ่านทุกๆเรื่องราว ก้าวข้ามผ่านทุกๆมิติที่ลบ แล้วเราจะพบบรรจบกับสิ่งที่หวังและตั้งใจ ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคน ขอเป็นลมใต้ปีก ขอเป็นแรงสนับสนุนให้กับเพื่อนๆ ตัวเราเองก็เช่นกัน หากเราพบเจออะไรที่รู้สึกล้า รู้สึกท้อแท้ ค่อยๆแก้ ค่อยๆทำ เพื่อนๆก็เช่นกันนะคะ เมื่อเหนื่อยล้า เมื่อท้อแท้ ถ้าคิดว่าเราไม่สามารถที่จะไปแก้ไขอะไรมันได้ ก็ขอให้ก้าวข้ามผ่าน ปล่อยวาง หยุดคิด ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าคนอื่นทำได้เราก็ทำได้ นิชาพูดตลอดแล้วก็เชื่อมั่นเสมอ ว่าเราจะไปกันได้ นิชาจะไปกันได้ ขอส่งพลังใจส่งพลังบวกให้กับเพื่อนๆทุกคน ไม่ว่าจะเป็นชีวิต ถนนชีวิต เส้นทางชีวิต หน้าที่การงาน หรือการดำเนินชีวิตต่างๆ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ไม่มีอุปสรรคอันใด ขอให้เป็นที่รักและก็สมหวังในทุกเรื่องราวในชีวิต เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ เป็นพลังใจ เป็นลมใต้ปีก ส่งกัน ส่งกำลังใจ ไปสู่เป้าหมายนะคะ รีบเร่งเร็วไวไปสู่เป้าหมายกันค่ะ มีความสุข ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอส่งพลังใจดีๆ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เกิดแก่เพื่อนๆทุกๆคน เอาความสดใสมาให้ มาส่งพลังใจดีๆ พลังใจบวกๆ ดอกไม้ก็เหมือนกับคนเรา ถ้าไม่รดจะเหี่ยวเฉา ถ้าไม่แข็งแกร่งจะอยู่ไม่ได้ คนเราก็เช่นกัน ต้องทำชีวิตให้เป็นบวก ต้องยิ้มได้ ไม่ท้อแท้ แล้วเราจะสมหวังดังใจ หากเราไปต่อค่ะ